เย้ามาร่วมสร้างสีสันด้วย ส่วนใหญ่กลุ่มชนเผ่าที่มีจำนวนน้อยกว่า ก็จะถูกผลักไสให้ไปอยู่บนเขา เดินเที่ยวในตลาดนัดงานสงกรานต์เป็นไฮไลท์ที่คุณไม่ควรพลาดในการเรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทลื้อ กว่าคุณจะได้ของถูกใจสักชิ้นหนึ่ง นอกจากเหนื่อยกับการต่อราคาแล้ว ก็ยังต้องทนร้อนอยู่พักใหญ่ เพราะแดดในช่วงหน้าร้อนของเมืองเชียงรุ้ง แผดเผาผิวหนังของเราได้เกรียมพอๆกับการที่อยู่เมืองไทยเลยล่ะครับ เวลานัดหมายที่เราจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง คือช่วงเวลาทุ่มครึ่ง ผู้คนจากทั่วทุกปันนาจะเดินทางมาเพื่อปล่อยโคมลอยกระทงกัน และจะมีการแสดงพื้นเมืองให้เราได้ชมกันด้วยนะครับ โคมไฟใช้ประกอบพิธีสำคัญทางศาสนาของคนเผ่าไทย ออกแบบคล้ายกรงนกสี่เหลี่ยมใหญ่ กรุกระดาษรอบด้าน วางถาดเชื้อไฟไว้ตรงกลางเพื่อจุดดวงประทีป การร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานโดยใช้มือของแต่ละคน ประคองโคมไฟให้สามารถลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ ก็เหมือนกับว่าได้ส่งใจของเราไปสู่เบื้องบน ขณะเดียวกันก็คอยกระตุ้นจิตใจให้ผู้คนที่ตกอยู่ในความซบเซาอ่อนแอให้เกิดแรงตั้งใจขึ้นใหม่ ไม่ว่ามันจะอยู่สูงสักเท่าไหร่ แสงไฟจากดวงประทีปก็พร้อมที่จะนำทางไปข้างหน้าทุกเมื่อ และดูสิครับว่าถ้าทุกคนคิดในเชิงบวกแบบนี้ ท้องฟ้าที่เคยมืดมิด ก็จะถูกปลุกตื่นด้วยแสงจากดวงไฟเล็กๆที่มารวมตัวกันบนผืนฟ้าที่สว่างไสวเหนือผืนดิน สิบสองปันนา เมื่อคุณต้องการชำระสิ่งที่ไม่ดีในปีเก่า ก็ขอให้มันไหลไปตามน้ำ ลอยล่องไปกับสังขาร ซื้อกระทงสักใบสิครับ และมองย้อนกลับไปทบทวนสิ่งที่เคยทำไว้ อะไรที่ทำให้จิตใจของเราขุ่นมัวหรือบกพร่อง ก็ใส่ลงไปในกระทง แล้วจับไปลอยให้ไกลจากตัวเราเสียเลย
您总共准备了多少个啊？
买三个，两好，五一块钱。
两百个，两百个是吧？เขาเตรียมไว้สองร้อยอันนะฮะ
你给我听得懂？
ขายตั้งแต่กี่โมงขายดีไหมฮะ 你大几点就过来了？
八点。
还好卖吧？
还可以。
这个一个多少钱？
三块。
三块是两块，你刚才说两块，你看你，你这个人不老实。 <laughs> 来看。
คนเผ่าไทยมีความผูกพันกับน้ำมาทั้งชีวิต ในหนึ่งปี วัฏจักรของน้ำจะวนเวียนเข้ามาเกื้อหนุนชีวิต บางทีน้ำก็เป็นสื่อชักพาความสุขมิตรภาพมาให้กับผู้คน การรดน้ำกับการเล่นน้ำสงกรานต์เป็นคนละเรื่องกันนะครับ การรดน้ำเป็นการแสดงความเคารพญาติผู้ใหญ่ ส่วนการเล่นน้ำเป็นความสนุกสนาน จนบางทีเราลืมเลือนที่จะนึกถึงแก่นสาระของประเพณีนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้การเล่นน้ำวันสงกรานต์ของคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงคนไทยลื้อที่ สิบสอง ปันนา กลายเป็นจุดขายของการท่องเที่ยวไปแล้วครับ
หายไป ฮดเอามวนเอามีหือจกใจไหลคืน หวานฮดนำเดินโฮ
ในเวลานี้ความชุ่มฉ่ำของน้ำได้ถูกชโลมลงสู่แดนดินของเครือญาติชนเผ่าไทยทุกถิ่นฐาน น้ำที่จะช่วยชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีงามออกไปจากจิตใจ และนำพาสิ่งดีๆมาให้กับชีวิต สิ้นสุดจากงานสงกรานต์พวกเรายังขอใช้ชีวิตอยู่ใน สิบสอง ปันนาต่อไปอีก เจอญาติคนไทยทั้งทีก็ต้องถามไถ่ทุกสุขกันมากๆหน่อยครับ เอาเป็นว่าขอเก็บรวบรวมเรื่องราวของเครือญาติเผ่าไทยในต่างแดนสักพักหนึ่ง แล้วเราจะกลับมาเล่าให้ฟังในเวลาที่ไม่นานนักครับ
จกใจไหลคื
นะครับ ตรงนี้ใน วันที่
เออเออแต่ว่ามีเถาในเปียงก็มันนี้ก็ มันนี้ได้รวยแล้วมั้ง
อ่าหลวดหลวดที่นี่ผมผมผมมาไกล
เมื่อมันนี้ได้รวย มาไปเจอวันพวกนี้
แล้วไปทาง
ตาแกตาก็ไปแมว
วานฮดนำเดินโฮ ยามเฮาหกฟอนลินมวนเยิง วานฮดนำเดินโฮ
ยำเฮาหดนำดินมนเยิม
ฮด ล่างคอล่างน้ำหือโศกเศร้าหายไป ฮดเอามวนเอามีหือจกใจไหลคืน วานฮดนำเดินโฮ ยามเฮาหกฟอนลินมวนเยิง วานฮดนำเดินโฮ